ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป๊าป๊าไปตกปลามาค่ะ มาดูค่ะโอ้โหป๊าป๊าได้ปลามาเยอะมากเลย Hast du hast du selber gefangen oder hast du gekauft?
Selber gefangen. Nein, selber gefangen.
ปอยถามนะคะว่าคุณซื้อมาหรือว่าคุณตกมาได้จริงๆป๊าป๊าบอกว่าตกได้จริงๆนะคะแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะป๊าป๊าไป zwei Stunden oder สองชั่วโมง
Ja, das geht auch schnell. Gib mal, gib mal so einen, Christian.
อ่าฮะ ป๊าป๊าไม่มีใบอนุญาตตกปลานะคะทุกคนแต่ว่าจะไปตกได้ในในบ่อตกปลาค่ะ แล้วเราก็ปลาที่เราตกได้นะคะ แล้วเราเอาไปชั่งแล้วเราก็คือจ่ายเงินเหมือนกับซื้อปลาค่ะ แต่ว่าเราตกเองนะคะหนึ่งกิโลราคาเท่าไหร่ป๊าป๊า für ein Kilo
Acht Euro.
แปดแปดยูโรนะคะ ทุกคนสำหรับราคาหนึ่งกิโลนะคะ โอ้โห ครั้งก่อนป๊าป๊าไปตกทั้งวันนะคะ ทุกคนได้ตัวเดียวแล้วก็แบบป๊าป๊ากลับมาแบบได้ปลาสิบตัวปอยก็เลยถามโอ้ได้ปลาเยอะจังป๊าป๊าบอกเขาตกได้เอง แต่สุดท้ายเขาก็บอกเขาซื้อนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาบอกเขาตกได้จริงๆ
So, was,
โอ้ว้าว
was willst denn du behalten oder was wollen wir für uns?
Das ist für uns. ปลานี้ปลานี้อร่อยนะคะ ทุกคนก้างไม่ค่อยเยอะด้วย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ป๊าป๊าก็แบ่งนะคะ ใส่ถุงเดี๋ยวจะไปให้ปู่ทวดย่าทวดด้วยสองตัว แล้วก็ให้ให้พ่อปู่ด้วยสองตัวนะคะ แล้วก็ให้น้องชายด้วยสองตัว ก็ เพราะว่าเราตกมาได้เยอะขนาดนี้เราก็เราก็กินเองก็คงไม่หมดนะคะ ทุกคนเราก็ต้องแบ่งนะคะ แบ่งไปให้ญาติพี่น้องด้วย ก็เดี๋ยวเมนูวันนี้นะคะ ทุกคนปลาย่าง ปลาสดๆย่างนะคะ ทุกคน ที่นั่นนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าเราตกปลาเสร็จแล้วเราก็จะ ทำปลาที่นั่นเลยนะคะ เอามาชั่งอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เขาก็มีที่ทำปลาให้ด้วยนะคะ ที่นั่น เราไม่ต้องเอามาทำเองที่บ้าน ตอนแรกป๊าป๊านะคะ เมื่อเช้าว่าจะให้ลิชาไปตกปลาด้วย แต่ว่าลิชาก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แล้วปอยก็ไม่ค่อยสบายด้วย ก็เลยไปด้วยไม่ได้ ก็ป๊าป๊าไปคนเดียว
สวัสดีครับ ผมไปเอ่อผมปะปาไปตกปลา เอ่อ
ได้ปลากี่ตัวคะวันนี้
เอ่อสิบสิบปลา
สิบปลา <laughs> เก่งมากเลยมันนี่เขาเฟนเดอร์ฮัสเซอร์บาเกฟังกัน ตกเองแน่นะ <laughs> และนี่นะคะก็เดี๋ยวจะ เอาไปให้ญาติพี่น้อง ก็ถือว่าไม่แพงนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อ เป็นในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะปลานี่ก็จะอยู่ที่โลละสิบสองยูโรค่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดไปตกเองแบบนี้ก็โลละแปดยูโรนะคะ แล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่ด้วย นี่นะคะเมนูวันนี้นะคะ ปกติที่นี่นะคะเขาจะเขาจะทานปลาทุกๆวันศุกร์นะคะทุกคนบ้านเราก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้เราได้ปลามาแล้วเราก็ทานมันสองวันเลยค่ะเมื่อวานก็ทานปลาวันนี้ก็ปลาอีกหนึ่งวันนะคะ ป๊าป๊าเขาเป็นคาทอลิกนะคะทุกคนก็จะปกติถ้าเป็นทุกวันศุกร์นี่คือเขาจะไม่ทานเนื้อ ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังจะย่างปลาค่ะทุกคนจริงๆอากาศวันนี้ตอนช่วงบ่ายก็ยังไม่ลมแรงแบบนี้นะคะเราก็ได้เตรียมปลาไว้แล้วนะคะก็ได้หมักเครื่องไว้แล้ว จริงๆอากาศอย่างนี้ก็คือไม่เหมาะกับปิ้งย่างเลยค่ะแต่ในเมื่อเตรียมปลาไว้แล้วนะคะก็เลยต้องก็เลยต้องย่าง ปอยก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะทุกคนเพราะว่าปอยไม่สบายก็ลมแรงแบบนี้ไม่อยากตากลมนะคะยิ่งเดี๋ยวจะทำให้แบบ อาการที่เป็นอยู่เดี๋ยวกำเริบค่ะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียงนะคะทุกคนหลายวันแล้วตั้งแต่ที่กลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ ปอยก็ ไปทำงานพอกลับมาจากทำงานก็เป็นอีกค่ะไม่สบายอีกนะคะ ก็นี่แหละค่ะอากาศแบบช่วงเช้าแดดออกพออยู่มาตกตอนเย็นมาลมแรงซะงั้น วันนี้เด็กๆนะคะกวนมากเลยค่ะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรยาขอบ รื้อของทั้งวันอะไรที่อยู่ในบ้านคือยาขอบรื้อทุกอย่างเลยนะคะ ปอยก็จะใส่สลัดนะคะก็จะทำแบบใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นนะคะทุกคน บ้านเราก็จะชอบทานสลัดนะคะ พี่ชาจะเอาอะไรคะ
Ich will gucken, was du machst.
จะดูว่ามามีทำอะไร
Meinst du, ein Hase ist er gelassen?
สภาพบ้านปอยนี่ดูไม่ได้เลยนะคะทุกคนเวลาที่เด็กๆอยู่บ้าน แต่ก่อนนะคะปอยจะแบบ ถ้าสมมุติว่าลูกเล่นเสร็จนะคะ แล้วปอยก็จะเก็บปอยจะเก็บทั้งวันเลย จนแบบหลังๆนี่คือเก็บไม่ไหวค่ะทุกคน เพราะว่าปอยเก็บเสร็จยาขอบก็ลื้อออกมานะคะ ปอยก็เลยไม่เก็บละ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกเข้านอนแล้วค่อยเก็บครั้งเดียว เนี่ยค่ะสภาพ ไม่ไหวจะเก็บนะคะ ยาขอบเขาก็กำลังอยู่ในวัยที่ซุกซนเลยค่ะ เขาจะลื้อทุกอย่างแล้วเขาก็จะ <laughs> เขาจะลื้อทุกอย่างที่แบบ <laughs> ลื้อมาแล้วไม่เล่นนะคะ เขาจะลื้ออย่างเดียวเลย พอเขาเห็นปอยเก็บเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็จะลื้อ แต่พี่ลิชาเนี่ยเขาจะเป็นแผนกแบบเก็บค่ะ พี่ลิชาเขาก็จะชอบเก็บนะคะ เขาชอบความเป็นระเบียบ พี่ลิชาระวังโดนเหยียบขาน้องนะคะ พี่ลิชาระวังลูก เดี๋ยวน้องเจ็บ อยู่อย่างนี้แหละค่ะ สองคนพี่น้องทั้งวันนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ สองคนพี่น้อง ยาขอบก็ไม่เบานะคะ ยาขอบนี้ก็แย่งพี่ตลอดเลย พี่ลิชาช้าๆค่ะ พี่ลิชาระวังล้มลูก
Mama, das ist aber meine.
หลายวันมานี้นะคะ อากาศไม่ค่อยดี ลมแรง แล้วปอยก็ไม่ค่อยสบายด้วย ก็เลย เลยไม่ได้พาเด็กๆออกไปข้างนอกนะคะ
Jakob, kann ich das kleine haben, Jakob? Ja. Ich gleiche.
พี่ลิชาคะเอาไปเก็บลูกปลา เดี๋ยวป๊าป๊าเอาปลามาแล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วลูก นี่ค่ะปลาย่างของเรานะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ ตัวอวบๆ ขอตัวทานอาหารก่อนนะคะเก่งจังเลยครับ หายไปไหนอีกสองอันน่ะ หาดูซิอยู่ไหน นี่คือสภาพบ้านนะคะทุกคนที่ปอยต้องเจอทุกวันเลยค่ะ ก็เป็นฝีมือของยาขอบนะคะ ก็จะได้เก็บบ้านก็คือตอนที่เด็กๆนอนหมดแล้วนะคะทุกคน พอเก็บเสร็จตอนเช้ามาก็จะเป็นสภาพแบบนี้อีกนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือยาขอบคนเดียวเลยค่ะ ของเล่นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าชิ้นส่วนไหนเป็นของกล่องไหนนะคะ ก็จะมั่วกันไปหมดเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวเก็บของเล่นก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามแล้วก็กำลังใจที่มีให้กันนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ